ครับเราจะเห็นว่าบ้านเรือนแถวนี้นั้นส่วนมากจะทาสีม่วงเป็นเขตตัวเมือง นะไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือว่าเรือนแพ เพราะว่าสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะพระองค์ท่านทรงเสด็จมาจังหวัดเพชรบุรีบ่อยครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเมื่อวันที่ห้าเมื่อวันที่สองเมษายนพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดนะพระองค์ได้เสด็จมาและพระองค์ท่านได้เสด็จครบห้ารอบหกสิบพรรษา เราชาวจังหวัดเพชรบุรีจึงเพาะเป็นในกระถางสีม่วงนะครับเพราะเป็นสีประจำวันพระภพขององค์ท่านนั่นเอง
เออหน้าค่ะ
สำหรับเรือนแพทางขวามือที่เราเห็นนี้เป็นแพ เรือนแพ สีน้ำตาลแดงนี้เป็นแพทรงไทยโบราณ เรียกว่าเหลือหลังเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ เป็นแพของคุณครูบุญรอดมัทโนไทย เป็นแพทรงพระลีลาแบบสามจั่ว ไฮไลท์นั้นอยู่ที่หน้าบานไม้เชิงชายนะแกะสลักในรูปของหยดน้ำแต่ถ้าเป็นทรงเรือนไทยนะเป็นแบบบ้านนั้นมีทั่วประเทศแต่เป็นเรือนแพก็เหลือหลังเดียวแล้วก็คือหลังนี้ ถัดไปหลังคาสีเขียวนะฮะทรงจั่วคู่นี้เป็นแพเรือนไทยแบบสองจั่ว ในสมัยที่รัชกาลที่ห้าเสด็จนะจะใช้แพลักษณะนี้รับเสด็จท่าน แต่แพหลังนั้นก็ผุพังไปตามกาลเวลาแล้ว จุดนี้จุดหนึ่งนะฮะบริเวณที่เราล่องเรืออยู่นี้ พระองค์ท่านได้เสด็จมานะฮะรัชกาลที่ห้าเสด็จมาครั้งแรกวันที่แปดและวันที่เก้าตุลาคมพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นะพระองค์ท่านได้ใช้กล้องของชาวเยอรมัน ถ่ายภาพที่จังหวัดเพชรบุรีไว้ทั้งหมดแปดภาพ ตรงนี้ก็ติดหนึ่งในแปดภาพของรัชกาลที่ห้าที่ได้ถ่ายไว้ ตอนนี้ก็พี่สาวนะกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะกำลังกรอกคำควรอยู่นะ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะอาจจะเป็นยาโดปให้สามีเขาก็ได้ <laughs> จุดนี้เป็นจุดหนึ่งนะเป็นอาณาจักรนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นเป็นอาณาจักรการทำเกษตรลอยน้ำที่เราเรียกว่าไฮโดรโปนิกนะฮะแต่ตอนนี้ทั้งต้นเตยหอมและผักบุ้งผักบุ้งที่ลำน้ำสแกกรังแห่งนี้ไม่ธรรมดาเป็นผักบุ้งลอยน้ำที่ปลูกแล้วเนี่ยมีทั้งผักบุ้งยอดแดงและผักบุ้งยอดขาวรสชาติก็จะแตกต่างกันไปแต่ถ้ารสชาติที่เข้มข้นก็เป็นผักบุ้งดั้งเดิมก็คือผักบุ้งยอดแดงผักบุ้งยอดขาวนั้นก็เป็นผักบุ้งที่มีการผสมกันระหว่าง ผักกวาง ผักบุ้งธรรมดาผักบุ้งบ้านกับ ผักบุ้งจีนนะฮะที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา สำหรับทางซ้ายมือนี้คือรีสอร์ทอยู่แพนะฮะ ขอแนะนำว่ารีสอร์ทแห่งนี้เมื่อเข้ามาพักแล้วนะฮะก็จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะ แล้วก็จะได้รับวิถีของชาวแพสแกกรังนะครับ นะครับโชคดีเดินทางปลอดภัยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นการทำเกษตรลอยน้ำอันนี้ก็คือต้นเตยหอมนะฮะ นอกจากเตยหอมเนี่ยจะดูดน้ำทางแม่น้ำทางล่างผ่านล่างแล้วก็จะมีการ ประพรมน้ำด้านบนด้วยนะจะทำให้เตยนั้นมีความ